ฮะ ทำอะไรกิน
ตำเผ็ดมาม่า
ตำเผ็ดมาม่า อร่อยไหม
ได้อยู่
เผ็ดบ่มาม่า
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
บ่เผ็ดบ่
คนให้มันเข้ากัน
อ๋อ ตำมาม่า ฮะ
พอน้ำน่ะมันกินได้อยู่
ไหนน้ำ
แม่น กินได้อยู่น้ำ
กินได้อยู่นั่นบ่
คนให้มันเข้ากันก่อนไง
มันเข้ากัน
Wow.
อ๋อ
กินน้ำไหม้บ่พ่อ
ให้พ่อกินน้ำไหม้บ่ เอาลองไหม้กินดิ
เผ็ด
Wow.
โอ้ อร่อยเลย
น้ำมันเผ็ดเตะ กิน
เออ